สวัสดีครับ วันนี้ผมณยูโรป้ามอเตอร์นะครับ กลับมาอีกแล้ว แต่วันนี้กลับมาด้วยกับ MINI Cooper นะครับ วันนี้เป็นณ MINI Cooper ก่อนนะครับอ่าก็ข้างหลังผมนะครับ ก็จะเป็นโมเดลตัว MINI เอฟ ห้าสิบหก แอล ซี ไอ นะครับ ก็นี่เลยครับ ลูกค้าออกไปแล้วนะครับ ก็ ต้องการอัปเกรดชุดแต่งอัปเกรด performance ของตัวรถนะครับ ก็เลยมาจัดชุดท่อไอเสีย ตัว John Cooper Works นะครับ กับผมนะครับ ก็ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากให้ชมก็ ภายนอกนี้ก็คือจะเห็นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพาพาดูก่อนก่อน นี่นะครับ ติดตั้งแล้วจากท่อเดิมเงินเงินนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ เป็นปลายคาร์บอนนะครับสกรีนคำว่า John Cooper Works นะครับ นี่ก็เสียงเพราะมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมให้ดู นะครับ ก็ ไปครับ เดี๋ยวไปลองกันโอเคครับ อันนี้ก็เพื่อนๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงเดิมๆเลยนะครับ ก็ จะค่อนข้างจะนี่ลำโพงผมอยู่ตรงนี้ นะครับ น็อตครับไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเสียงเดิมๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมีการ เปิดปิดวาล์วนะครับ นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ให้ดูก่อนนะครับ กด double click เข้าไป ก็จะไฟกระพริบอ่า วาล์วก็จะทำการเปิดนะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนนะครับ วาล์วเปิดเสียงเปลี่ยนนะครับ นี่ นี่แหละครับ นี่แหละครับ John Cooper Works นะครับ ก็เป็นชุดท่อไอเสียสำหรับตัว เอ่อ เอฟ ห้าสิบหก แอล ซี ไอ นะครับ ก็ นี่เลย เพราะๆแบบนี้นะครับ ก็เอ่อ พี่ๆท่านไหนนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ก็จะอัปเกรดชุดแต่งของ Mini Cooper ก็ติดต่อผมได้นะครับนะ Mini นะครับ ได้ทั้ง บี เอ็ม และ Mini เลยนะครับ Europa Motor เรามีบริการให้แล้วนะครับ รวมถึง M Power ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ